เชียงใหม่หวานเจี๊ยบสัตว์โลกน่ารักสวนสัตว์แห่งความสุข ใครเห็นก็ชอบความเดียงสาที่บริสุทธิ์สะดุดความรักไว้ที่น้องแผ่นดินลูกเสือดาวน้อย ที่กำลังเป็นขวัญใจดวงใหม่ ของนักท่องเที่ยวสายตาทุกคู่ที่ได้ดูความขี้อ้อนของน้องแผ่นดินต่างพากันหลงใหลถ้าเห็นภาพแล้วอดใจไม่ไหวรีบไปหาน้องนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่ เที่ยวไหนดีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยวเดินชมสัตว์ชมความน่ารักการที่อยู่แบบธรรมชาติ ที่น่าศึกษาอย่างสุขสันต์มากมายพบความตื่นตาน่ารักเสือโคร่งสีทอง น้องเอวาเอวาเสือโคร่งสีทองพี่ลูน่าลูน่าหรือนั่งรถชมสัตว์สุดชิลสมจริงสุดตื่นเต้น เร้าใจกับสัตว์จากทุกมุมโลกที่อยู่แบบธรรมชาติ ในแต่ละส่วนจัดโชว์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี